คุณกำลังฟัง The Futurist พยากรณ์อนาคตรู้ทันการเปลี่ยนแปลงปัจจุบันแบบ The Futurist กับซีฉัตรปวีณ์ค่ะ วันนี้เราพาสตาร์ทอัพหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่เขาได้พูดเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางด้านอวกาศเป็นจริงเป็นจังมากๆ แนะนำทุกคนให้รู้จักคุณเจมส์จาก mu Space ค่ะ
ก็มาเป็นปีที่สามแล้วก็จริงชอบชอบเรื่องทางด้านอวกาศแต่เด็กก็ตั้งแต่ครอบครัวชอบชอบพาไปดูทั้งเครื่องบิน
อืม อืม
อะไรต่างๆเกี่ยวข้องกับทางด้านเทคโนโลยีทางด้านทางด้านการบินซะส่วนใหญ่แล้วเราก็ก็มีโอกาสเดินทางไปเรียนที่ต่างประเทศนะฮะก็มีโอกาสได้ได้ไปทำงานทำงานให้กับทางด้านโครงการอวกาศของของสหรัฐก็ได้เจอทุกอย่างครับที่เกี่ยวข้องกับตั้งแต่ทางความมั่นคงตั้งแต่เรื่องที่แบบดูเหตุการณ์บนโลกครับเป็นเรื่องที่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 แนวคิดที่ผมคิดว่าคือบนโลกเนี่ยคือเราเห็นประชากรเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับทรัพยากรมันหมดลงเราเลยเห็นอย่างตอนนี้ก็ปัญหาเรื่อง
อืม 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 อืม
climate change
อืม
เรื่อง food shortage เรื่องอาหารอะไรต่างๆที่มันมันมีปัญหานะฮะอันนี้ก็เลยก็เลยเป็นที่ว่ามีวิธีเดียวนะก็คือมนุษย์ต้องไปหาทรัพยากรใหม่ๆอันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมไปมีทางด้านว่าต้องไปดวงจันทร์ไปดาวอังคารพบพบ
อืม อืม อืมคือเราอาจจะไม่อยากทำสงครามล่าอาณานิคมเหมือนยุคก่อนเราก็เลยไปดาวดาวอื่นแล้วกันอย่างเงี้ยเหรอ
คือ ใช่ ครับคือคือเป็นเรื่องทรัพยากรนะเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องตัวทรัพยากรที่มามาทำอุปกรณ์ต่างๆอย่างที่คุณซีชอบพวก gadget เนี่ยก็เป็น
อืม ค่ะ
raw material พลังงานผมคิดว่ามันเหมือนเป็นแบบมันเหมือนเป็นเป็น magic เสกแล้วก็กลายเป็นสิ่งอุปกรณ์ใหม่ๆให้เราได้ใช้กัน คือนอกนอกโลกเนี่ยคือมันมีโอกาสให้ให้ให้มนุษย์เนี่ยได้ได้ไป
อืม
explore สิ่งใหม่ๆ อย่างที่บอกว่าพลังงานเนี่ยถ้าถ้าเรามนุษย์ไปอยู่นอกโลกเนี่ยมันมันก็ไม่ใช่ว่ามนุษย์เนี่ยจะสามารถเอาพลังงานในโลกไปใช้ได้ครับคือก็ต้องไปผลิตที่นั่น
อาจจะคนละเรื่องเดียวกันเลยก็ได้
ใช่ครับคือมันมันเป็นเรื่องของคือถ้าเราเราส่งของบนโลกเนี่ยออกไปเหมือนกับที่เราสั่งสั่งของออนไลน์เนี่ย
อืม
ถ้าเรายิ่งส่งไกลค่าส่งก็ยิ่งแพง
ถูกต้อง
อันนี้ก็แบบเดียวกันก็คือการที่มนุษย์จะจะสามารถไปอยู่อีกที่หนึ่งเนี่ยดาวดวงใหม่เนี่ยก็คือว่า cost ในการในการส่ง
อืม
ไปอีกดาวหนึ่งเนี่ยต้องต้องลงมาเยอะมากของเราเนี่ยถ้าเรื่องอวกาศเนี่ยเราอยู่ในเรื่องของทางด้านดาวเทียมสื่อสารตอนเธอทราบดีว่าเรื่องเรื่องปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยมันก็ทุกคนก็
อืม
work from home นะครับก็ตรงนี้ต้องบอกว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องดีคือคือเราจะเห็นว่าในเรื่องของตัวผู้ใช้งานอย่างต่างๆเนี่ยเรื่องเรื่อง
คนใช้ Data เยอะ
อินเทอร์เน็ต คนใช้ Data เนี่ยมากขึ้น อีกอันหนึ่งคืออย่างอย่างภายในเราเองก็ทางด้าน investor เราต่างๆเนี่ยปีนี้ก็ถามเรื่องเทคโนโลยีเยอะ เพราะว่าบริษัทเราเนี่ยคือเราเรามองไปที่เรื่องของพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แล้วก็เรื่องของตัว advanced material อุปกรณ์ที่วัสดุพิเศษนะครับที่ใช้ในการจะผลิตตรงตรงอย่างอย่างดาวเทียมเนี่ยก็ถือว่าเป็น
อืม ค่ะ
spacecraft ชนิดหนึ่ง
อืมค่ะ
นะครับอย่าง rocket หรือแคปซูลที่เห็นทางด้านฝั่ง SpaceX ส่งอันนี้ก็ก็ต้องต้องใช้เทคนิคอุปกรณ์พวกนี้อิเล็กทรอนิกส์กับกับทางด้านเรื่องของวัสดุพิเศษ
อุปกรณ์ อืมอืม
ครับซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ mu Space ในในในทีม Engineer เราก็ได้ทำครับ
อืม
ทาง mu Space เนี่ยเราถ้าธุรกิจนะฮะเป็นเรื่องเรื่องตรงตรงดาวเทียม
อืม
ถ้าเห็นว่าดาวเทียมในในประเทศไทยแต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการซื้อเข้ามาทั้งหมด
ถูกต้อง
นะครับทาง mu Space เองก็ต้องการจะผลิต
อ๋อ
ทำเอง
เราผลิตดาวเทียมในประเทศได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ครับ คือมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับ เพราะว่าอย่างดาวเทียมรุ่นเก่าๆเนี่ยมันเรื่องน้ำหนักเรื่องเรื่องความทนทานเนี่ยมันมันก็ไม่เท่ารุ่นใหม่ แล้วก็สิ่งที่แบบ
ว้าว
อย่างพวกพวก gadget พวกโทรศัพท์ต่างๆในอิเล็กทรอนิกส์ก็พัฒนามาได้เยอะ ดาวเทียมรุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็น custom ทำเพื่อสำหรับแอปพลิเคชันนี้เท่านั้น แต่ว่าทางทางด้านปัจจุบันเนี่ยเราสามารถใช้ innovation ต่างๆ ในในพวกเรื่องของ personal electronics กับทางด้านเรื่อง automotive ต่างๆเนี่ยเข้ามา
เยอะมากอืมอืม
พัฒนาได้ครับซึ่งซึ่งซึ่งที่บอกว่า mu Space เนี่ยถ้าเป็นเรื่อง tech จริงๆ เราทำอะไรบ้างนี่เราเรามีเรื่องอิเล็กทรอนิกส์นะที่เราทดสอบและส่งไปในอวกาศ
ค่ะ
เพื่อที่จะสร้างเป็น spacecraft นะครับเริ่มเริ่มจากดาวเทียมเนี่ยในอนาคตของเรา
ค่ะ
แล้วเรื่อง material เนี่ย material ใช้ได้ทุกอย่าง คือ material เนี่ยเราก็อยากได้ material ที่ดี
อืม
เสมอ แล้วก็ราคาดีขึ้น แล้วก็สามารถมีเขาบอกมีคุณสมบัติพิเศษ ถ้าเราเห็นว่าอะไรที่มันไฮเทคเนี่ยจะปล่อยความร้อนสูง ใช้พลังงานเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเรื่องพลังงาน ใช้ความพลังงานเนี่ยสูงมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าถ้าถ้าเราส่งอะไรไปในอวกาศเนี่ยมันต้องผ่านชั้นบรรยากาศนะครับอันนี้ก็แรงดัน
ค่ะ
pressure ก็จะสูงมาก
เหมือนเราโดนอัดกระป๋องแล้วยิงขึ้นไปสู่อวกาศ
ใช่ใช่ใช่เหมือนเป็นปลากระป๋อง ก็เลยต้องมีมีวัตถุดิบพวกนี้แหละเป็นเป็นตัวที่ทำให้มันทนทานได้ อย่างถ้ายิ่งส่งมนุษย์ขึ้นไปด้วยเนี่ยอย่างดาวเทียมเนี่ยเราเราคิดว่ามันเหมือนยังเป็นหุ่นยนต์อยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็
บอบสลายแบบว่า <laughs> บุบสลายเล็กน้อยยังพอได้
อันอันนี้คืออันนี้คือเป็นปลากระป๋องนิดนึงได้
ค่ะ
<laughs> ทนได้พอทนได้
แต่ถ้าเป็นคนคงแบบนิดนึงคงไม่ได้ชอกช้ำ
ใช่ครับ แต่แต่ถ้าคนเนี่ยมันจะมีมันจะมีเขาเรียกว่า requirement เนี่ยที่ต่างไป
ต่างไปจากปกติ
คือคือมันจะ demanding มากขึ้น คุณซีทราบใช่ไหมว่าถ้าคุณซีอยู่บนดวงจันทร์ต้องอยู่ข้างใต้คือต้อง
ใต้ดวงจันทร์เหรอคะ
คือเลยต้องเจาะครับเพราะว่า
หมายถึงว่าลงไป
เพราะว่าถ้าถ้าไม่มีไม่มีคือไม่มีแรงโน้มถ่วงครับคือหลายๆสิ่งที่แรงอัดออกมาเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกระสุนออกมา
อ๋อ
คือคืออันนี้อันนี้เป็นเป็นที่มาว่าทำไมเห็นอีลอนต้องทำ The Boring Company ทำไมต้อง get bored
อ๋อ
เพราะเขาต้องเจาะ
เพราะว่าไม่งั้นเราจะเดินลอยๆ
ครับ
เราจะเดินลอยๆ
อันอันตรายครับคือ Space Suit เราก็ต้องรับไปพวก
อืม
projectile พวก dust คือคือถ้ามีฝุ่นแล้วมีแรงอัดมันฝุ่นมันกลายเป็นคือคือตัวหินบนดวงจันทร์เนี่ยมันก็มีความคมอยู่ก็เลยตรงนี้มันก็เลยมีที่ที่มาว่าต้องลงไปไปไปข้างล่าง
โอเค นี่เป็น feel ของสภาวะและปรากฏการณ์ธรรมชาติของตัวเขาเองของตัวดวงจันทร์
ครับ ครับ ครับซึ่งซึ่งมันต้องใช้ในการต้องมีการเจาะมาเกี่ยวข้องด้วยเคยเห็นดีไซน์ Space Suit แล้วใช่ไหม
เคยเห็นแล้วตอนเอาไปโชว์งาน Startup Thailand
อ่าจากนั้นเป็นอ่า
อันนั้นคือตัว mock up
ใช่ครับเรา
ใช่ไหมคะ แต่มันต้องกันไฟกันอะไรได้เหมือนชุดนักบินไหม
ใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา develop ออกมาครับก็ก็ตอนนี้ก็กลายกลายเป็นว่าไอ้
อืม
knowledge เรื่องสูตรไปทำช่วงโควิดมีที่ขอให้ช่วยก็คือชุด
จริงจังเลยใช่ไหมคะ
พีพี อี ที่ช่วยทำ material
อ๋อ ไปทำชุด พี พีอี
เรื่องเรื่องพลาสติกเรื่องอะไรคือคือ expert เรื่องพลาสติกพวกนี้มันมีเรื่องการเทคนิคในการเย็บ
ทำความสะอาด อืม
ในการว่าต้องรับ pressure อะไรต่างๆ
แต่ชุดนักบินมันต้องไม่ซักถูกไหมคะ
ข้างในชุดข้างในคงซักครับ
<laughs>
ชุดชุดข้างนอกข้างนอกไม่ต้องซักครับ
สกปรกได้อย่างเป็นเอกฉันท์ แล้วเราเคยผลิตอะไรที่เป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกับการพร้อมในการส่งออกไปยังอวกาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยังคะ สามปีเป็นเวลาที่สั้นมาก
ครับ สามปีนี้สั้นมากครับ คือเราโฟกัสเรื่องทางด้านทาง business ซะส่วนใหญ่ในช่วงแรก สื่อสารอย่างตอนนี้โครงข่าย
อืม
ห้าจี ต่างๆ ที่ช่วยทางด้านฝั่งของ telco ในการในการประกอบในการ roll out ตัว network ต่างๆ เพื่อมาเสิร์ฟลูกค้า
อืม
นะครับ แต่ในส่วนของพวก spacecraft เนี่ยใช้เวลามันมันมันยากนะครับ ซึ่งเราเราเริ่มจากอิเล็กทรอนิกส์ก่อน คราวนี้เนี่ยเราเราทำอะไรบ้างก็ใน mission เนี่ยที่เราส่งกับยาน New Shepard นะครับ ยานของของ Blue Origin นะครับ found โดยทางทาง Jeff Bezos นะครั้งสุดท้ายเนี่ยเราเราเอาบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ที่เราทำเองเนี่ยขึ้นไปทดสอบ
อืม
นะครับ อันนี้คือเพื่อที่จะจะวัดค่า
อืม
ในที่ที่เมื่อกี้ปลากระป๋อง เอาไว้วัดค่าเซ็นเซอร์ต่างๆ
ดี
ที่เราทดสอบในอวกาศในอนาคตครับ
อืม ได้ไปเจอเจฟเบซอสได้ยังไงอะคะ
ได้ไปเจอเจฟเบโซสก็เรื่องที่เราจะ develop ใน mission ต่างๆนะครับคือ
อืม
vision ของของเจฟก็คือต้องการสร้าง infrastructure ในอวกาศพวก
สร้าง infrastructure เลยเหรอ
ครับก็สร้าง
คือทุกอย่างเลยเหมือนสร้างเมืองอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับก็คือสร้างพวก ฐานอะไรต่างๆออกมา colony ต่างๆเนี่ยเพื่อเพื่อที่จะให้มีมี inventors ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเข้ามา develop โดยที่ต้นทุนในการเข้าถึงเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้สูง
ไม่รุนแรงนะคะ
ใช่ครับคือคือ
คุณเจมส์คิดว่าชีวิตนี้เราจะได้ไปอยู่จริงไหมอะดวงจันทร์ดาวอังคารเนี่ยเรากำลังพูดในเรื่องที่มันไกลตัวเราไปไหมอะ
ผมผมว่า ครับผมผมว่ามันเกิดขึ้นแน่นอนครับ next man แล้วก็ first woman ที่ที่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วสองพันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยใกล้ๆกันคือ
ค่ะ
NASA ก็อยากจะคือตั้ง outpost อยู่ที่นั่น ซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นครับซึ่งซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
NASA ที่เดียวมีตั้งแต่ประเทศอื่นประเทศจีน ทั่วโลกก็ active เรื่องนี้มากนะแต่เราต้องเริ่มทำเลย แล้วเราก็เห็นว่ามันมันเทคโนโลยีเราสามารถ
อื ม
advance ไปได้ไกลจริง
Mu Space เนี่ยเป็นบริษัทคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ
เราเริ่มตอนที่ผมตั้งใช่ไหมตอนนี้เราก็มีทางด้านยังไม่ไม่คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่แต่คนไทย majority ก็ก็มีมีผมกับ investor คนแรกที่ลงนะครับตอนนี้เรา
อืม
investor เราก็มากกว่านั้น เราผ่านรอบไปตัว raise มาในอดีตเนี่ยประมาณสองครั้งแล้ว ก็มี investor พวกกองทุนอะไรต่างต่างชาติก็มีบ้าง
มาใส่อ่า
ใช่ก็สิงคโปร์ออสเตรเลีย ถ้า step แรกของ mu Space เนี่ยมันเป็นเรื่องของดาวเทียมสื่อสารทำให้บริการจากลูกค้าในในโลกก่อน คราวนี้เราเราก็มีลูกค้าในการที่แบบอย่างเขาจะทดสอบอะไรบนอวกาศเนี่ยก็เราให้ทดสอบคู่กับเรา
อ๋อโอเค
นะครับ คราวนี้พอพอเริ่มเริ่มมาทำตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเราเราก็จะมีในเรื่องของว่าถ้าตอนนี้เราเราเรายังไม่ทำเรื่อง rocket ของเราเอง แต่เราก็มีอุปกรณ์ข้างใน พอพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ยินดีที่จะเป็นเป็นตัว organize เพื่อให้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 ส่งขึ้นไปให้ได้ แต่พอหลังจากที่เราทำเรื่องวัตถุดิบเราได้เองแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
เราไม่ได้เราไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ทำตรงตรงเรื่องเรื่องเรื่องตัวพวกจรวดหรือว่า spacecraft ตรงนี้ต้องบอกมีมาแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าพูดเร็วไปก็ยังยังทำไม่ยังทำไม่เสร็จ
ค่ะ
ตรงนี้ถึงถึงบอกได้เมื่อกี้บอกคุณซีไปว่ามีเรื่อง superalloy ที่ที่ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ ที่เป็น material
อันนี้คือเกิดขึ้นจริง อันนี้เกิดขึ้นจริงเพราะว่าเราปีนี้เราเราจะ
ค่ะ
test เราทำเป็นเป็นเหมือนกับเป็น storage tank นะคือคือคือ rocket จะเริ่มจากแทงทุกอย่าง คือแท้งน้ำเนี่ยฮะแต่ว่ามันต่างแท้งน้ำปกติคือว่ามันต้องรับแรงอัดสูงซึ่งซึ่งแท้งน้ำเนี่ยมันมีการเชื่อมกันอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่พวกนี้มันเป็นมันเป็นเทคนิคพิเศษทั้งนั้นที่ฝั่ง mu Space ก็ก็พยายามที่จะ develop
ค่ะ
ขึ้นมา develop เป็นเหมือนกับเป็นเป็นแพลตฟอร์มเดียวเลย
use data ค่ะ
แล้วเราใช้ได้ สอง อย่างคือดาวเทียมสื่อสารและดาวเทียมถ่ายภาพได้ทั้ง สอง อย่างเลย ตอนนี้วงจรดาวเทียมเราส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ทำตั้งแต่ฐานขึ้นมาเลย ส่วนใหญ่ก็จะไปไป source ไปใช้ของสัญชาตินี้บ้าง ยู เอส ยุโรปจีนอะไรต่างๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วเมืองไทยเนี่ยเป็นเป็นฐานการผลิตอยู่แล้วต้องบอกว่ามีบุคคลที่มีความรู้อยู่แล้วแต่แต่ต้องมาเขาเรียกว่าเหมือนกับ V เหมือนกับ reverse engineer ทางด้านอุปกรณ์ทางด้านผลิตดาวเทียม ตรงนี้ของเรามันมันมันง่ายมากเลยมันมันคือเราต้องการ develop ถ้าเราทำดาวเทียมเราขึ้นมาเองในอนาคตเนี่ยนะครับอาจจะเริ่มจากตอนแรกอาจจะมี part content ที่เราทำจำกัดก่อนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าถ้าคุณสามารถทำแล้วได้น้ำหนักน้อยลง
อืมอืม
ทนความร้อนสูงขึ้น ตรงนี้มัน cost พวกนี้มันมัน translate มาที่ผู้ใช้ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดว่าเราเราสามารถทำให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม
ค่ะ
สามารถเซิร์ฟแอปพลิเคชันเดิม แต่weight ลงไปเยอะนะครับทนความร้อนได้สูง พวกพวกนี้เนี่ยมันมันในทางฟิสิกส์แล้วเนี่ยมันมัน contribute มาในเรื่องของตัวต้นทุนของราคาทั้งหมดนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ว่าทำไม
อืม
mu Space เนี่ยคือต้องต้องทำพวกนี้ครับเลยสำคัญมากคืออาจจะยากอาจอาจจะโดน
อืม
<laughs> ว่าไม่จริงเหรอเงี้ยครับเราเราเราก็เราก็ทำ
อืม
ก็เดินไปเรื่อยๆแล้วทำเรื่อยๆ
ดังนั้นก็เราก็เลยมีเป้าว่าเราน่าจะมีดาวเทียมเป็นของตัวเอง
ครับก็ดาวเทียมเนี่ยต้องบอกเข้ามาเสริมเราเรามองว่าดาวเทียมเนี่ยทำอะไรได้บ้างคือว่าตัวนี้การันตีเรื่อง
ค่ะ
coverage ก็คือว่า cover เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราเราเราทราบอยู่แล้วว่าจริงๆแล้ว
อืม
Data เนี่ยในดาวเทียมเนี่ยถ้าถ้าเป็น LEO นะครับถ้าถ้าเห็นที่อีลอนทำ Starlink ตรงนี้เนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้ว
อืม
delay time เนี่ยต่ำกว่าตัว fiber optic นะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอตัวแสงเนี่ยเดินเดินทางผ่านผ่านแก้วนะครับกับเดินทางผ่านตรง vacuum ก็คือ light ที่ตรง light ชั้นบรรยากาศ ตรงนี้จะเดินทางได้เร็วกว่าประมาณเท่าตัวครับซึ่งซึ่งทำให้พวกการสื่อสารพวก
ค่ะ อืม
long distance เนี่ยระยะทางสูงเนี่ยคือดาวเทียมที่วงโคจรต่ำเนี่ยจะได้จะมีข้อได้เปรียบ อย่างปีนี้ก็มีเรื่องประมูล
ค่ะ
ตัวเรื่องตำแหน่งวงโคจรประเทศไทย อันนี้ก็ก็เกิดขึ้น
ตำแหน่งวงโคจร
ของเมืองไทย
ตำแหน่งวงโคจรเราประมูลกันเหมือน ห้าจี เหรอคะ
ใช่ครับเหมือนประมูล ห้าจี
วงโคจรอะไรเหรอคะ
ก็เมืองไทยก็มีหกตำแหน่งครับ
หกตำแหน่งวงโคจร
ครับ
มันคือวงโคจรตรงไหนเหรอคะ อยู่แถวไหน มัน มันคืออะไร
ก็ก็เป็นตำแหน่งที่ที่ต้องให้ดาวเทียมจอดอยู่
ตำแหน่งที่ให้ดาวเทียมจอดได
คือคือคือ้จอดได้แล้วก็สามารถส่งคลื่นไม่ต้องไปรบกวนกับดาวเทียมคนอื่น
อ่า มันคือตำแหน่งหนึ่งที่อยู่ในอวกาศเป็นพิกัดในอวกาศ
ใช่ครับใช่ใช่คือเป็นที่ดินที่คนไทยสามารถ
ที่เราไปลอยๆดาวเทียมอยู่ได้
ใช่ใช่คือคือไม่ใช่ว่าถ้าเรา
แล้วเราจ่ายใครอ่ะ
ก็อันนี้ก็ ก็ต้องจ่ายเข้ารัฐครับ
ใครจะเคลมอวกาศอ่ะ
จ่ายเข้ารัฐครับรัฐไทย
จ่ายเข้ารัฐเรา
ใช่ครับเป็นไว้ของประเทศไทยก็เมืองไทยก็มีทรัพยากรตรงนี้อยู่ก็ทางรัฐก็คงรีบนำออกมาประมูล นะครับอย่างห้าจี
อืม
เกิดขึ้นแล้วปีนี้ก็คงมีเรื่องอวกาศ
ซึ่งกสทชเป็นคนดูแลเพราะเป็นเรื่องของคลื่นความถี่ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นเรื่องกสทช ใช่ครับเกี่ยวข้องกับ
อ๋อ that's why
เรื่องความถี่ก็ก็มี focus group เกิดขึ้น mu Space ก็ได้แนวคิดใหม่ไปนิดนึงเราไม่ได้มองแค่แค่ตำแหน่งโคจรค้างฟ้าดาวเทียมค้างฟ้าอย่างเดียว
ค่ะ อือฮะ
ครับเราเราดูไปถึง vision ในอนาคตตั้งแต่ดาวเทียมใกล้โลกนะครับว่าจะเซิร์ฟลูกค้าในอนาคตได้ยังไงเพราะอย่าลืมว่าตรงนี้เราเราสร้าง
ค่ะ
constellation เราเองเนี่ยยังไม่ได้นะครับแต่เราสามารถให้บริการภาคพื้นดินเนี่ยได้นะครับในการ
ค่ะ
work กับอย่างโครงข่ายแต่ละโครงข่ายที่มีอยู่เนี่ยได้แต่แผนเราเนี่ยมันไปไกลถึงถึงถึงดวงจันทร์นะครับคือ
อืม
satellite เนี่ย part หนึ่งแต่ว่ามี part ของของ Space Technology อยู่ Space Tech นะ
อืม
Space Tech คือการต้องทำเอง
อือฮึ
มันอาจจะยากแต่ว่าต้องทำ
โกของคุณเจมส์ซีได้ไปอ่านไม่รู้จริงหรือเปล่าอยากให้คนไทยร้อยคนแรกเดินทาง
ครับ
ไปที่อวกาศ
ครับที่ที่บอกว่ามีคนร้อยคนบนโลกนะครับไปไปอยู่บนดวงจันทร์อันนี้เป็น vision ใหญ่แต่ก็ตอนที่ทำก็ต้องเป็น step นะอันนั้นคือเป็น final final steps นะครับที่เรามองว่าจะจะทำตรงนี้ให้ได้ภายใน สิบ ปีคราวนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วง early stage ก็คือช่วงแรกตอนนี้ทีมคือการส่งของออกนอกโลกเนี่ยทำได้แล้วอันนี้อันนี้คือเราสูงเป็นโลกประมาณร้อยกิโลอันต่อไปก็จะเป็น International Space Station ที่ที่เห็นทางด้าน SpaceX ตรงที่ที่ที่อีลอนทำส่ง
ค่ะ
ตัวนักบินอวกาศไปสองคนนะครับอันนี้จะเกิดขึ้นอีกเจ็ดครั้งพอเราทดสอบกับครั้งสุดท้ายเนี่ยเดือนเดือนกันยายน
ค่ะ อืม
นะครับก็คือครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดที่เราที่เราทำมาแต่สิ่งที่เราเรียนรู้มาทั้งหมดสาม flight แรกเนี่ยเรามาทำครั้งนี้นะก็คือเป็นยังเป็นอิเล็กทรอนิกส์อยู่คราวนี้เพิ่มเพิ่มเป็นอุปกรณ์ให้มีความซับซ้อนมากขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าก็ต้องเริ่มใส่เรื่องของตัวโครงสร้างอพอเสร็จอันนี้ปั๊บเนี่ยก็ไปที่สถานีอวกาศ
อืม
คราวนี้เราเราก็ยังไม่ได้เรียกว่าใครจะเป็นคนส่งเราเราแต่เราก็ทราบว่าตอนนี้อย่างอย่าง
ค่ะ
Blue Origin เนี่ยไม่มี vehicle ที่ส่งขึ้นไป
อืม
ก็ candidate ก็จะมี SpaceX ที่ทีมงานเราก็ได้คุยกันตลอดเวลาอยู่แล้วว่าถ้าท่านมีความสนใจในการทดสอบขั้นต่อไปก็ step พวกนี้แหละเป็น step ที่เรา develop พวกนี้ขึ้นมาก่อนแล้วแล้วพอจังหวะใช่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเรื่องคนนะครับซึ่งซึ่งคนเนี่ยจะยากมากคือเราเราไม่อยากว่าอยู่ดีว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ้าสมมติว่าใครอยากขึ้นไปสมมติว่าคุณจะอยากมีเพื่อนที่ที่แบบสนิทกัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็รักเขาใช่ไหมเราก็ไม่อยากแบบเหมือนกับส่งไปโดยที่ไม่มี
อืม อืม
<laughs> ไม่มีการเตรียมพร้อม
ส่งออกนอกโลก one way trip รักกันมากค่ะ
ครับ
ถ้าให้ฝากถึงคนดูทุกคนค่ะที่กำลังดูอยู่ซึ่งคนดูซีก็จะมีคนที่ชื่นชอบเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็หลายๆคลิปวิดีโอก็ต้องบอกโดยตรงว่า เราไม่ได้แบบบักคิดว่าตรงๆนะซีไม่ได้จะต้องไปแข่งวิวกับคนอื่นนะมันมียุคที่ตอนนี้เราเข้าวงการใหม่ๆเรารู้สึกว่าเราอยากได้ยอดวิวตลอดเวลาแต่ว่าพอมาวันหนึ่งที่เราแบบมาถึงจุดที่เรารู้สึกว่าถ้าเป็นข้อมูลที่มันดีที่มีคนดูอาจจะแค่
ครับ
สองพัน ห้าพัน แต่ว่า
ครับ
เป็น ห้าพัน ที่เขาอยากไปอวกาศอะซีคิดว่ามันก็สร้างการเปลี่ยนแปลงในนัยยะที่ดีได้
ครับ ครับ
เพราะว่าวิวที่ไม่สร้างการเปลี่ยนแปลงซีว่านั่นต่างหากที่เป็นจุดที่เขาอาจจะต้องแบบลองมานั่งขบคิดดูว่าเราจะทำให้มันแตกต่างจากนี้ยังไงแต่ทุกคนที่กำลังดูอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ
ครับ
จริงๆวันนี้ที่มีโอกาสได้คุยกับทาง mu Space เนาะเป็นแบบสตาร์ทอัพที่จีเจอคนเยอะมากตลอดตลอดทุกวันนะอย่างนี้ทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่ายังเป็นสตาร์ทอัพที่ซีนึกถึงอยู่เรื่อยๆนะว่าแบบเฮ้ยเขาไปได้ดีไหมอวกาศเมืองไทยเป็นยังไงมีอะไรสัมมนาที่กำลังไปแบบไปพูดก็จะพยายามแทรกแทรกแทรกให้ในเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางด้านอวกาศให้เขาได้มีโอกาสรู้จักว่าประเทศไทยแล้วก็มีบริษัทดีๆแบบนี้
ครับ
วันนี้ขอบคุณเจมส์มากๆเลยสนุกมากๆเลยค่ะสำหรับ mu Space ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
อยากเห็นคนไทยที่ประสบความสำเร็จนะคะถ้าเป็นบริษัทคนไทยด้วยกันเป็นนักลงทุนเป็นนักธุรกิจ หรือคุณเป็นครูเป็นอาจารย์ เป็นคนที่สามารถพูดเพื่อให้แรงบันดาลใจคนได้จำนวนมากๆนะคะซีอยากให้คุณลองมาหาความรู้ ลองมาหาแรงบันดาลใจอีกหนึ่งในวงการที่เชื่อมโยงกับโลกเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าแบบนี้นั่นก็คือวงการทางด้านวิทยาศาสตร์ และต้องเป็นวิทยาศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีอวกาศด้วยนะคะ เพราะว่ามันน่าตื่นเต้นมาก และยังเป็นโลกที่คุณก็อาจจะเป็นอเมริโกในยุคปี สองพันห้าสิบ ก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ต้องเร็วหน่อยนะคะ รอถึง สองพันห้าสิบ ไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวซีแก่ก่อน เดี๋ยวไม่ไม่มีคนทำข่าวให้อะเนาะโอ๊ยตอนนั้นอาจจะเป็น เอ ไอ สิแล้วก็ได้
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ และเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถฝากไว้ได้เลยค่ะในกลุ่มของ Facebook Fanpage ceemeagain Community เช่นเคยในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ไปอัปเดตกันในช่วงโต๊ะข่าว ซี ทรี กับน้องนักข่าวน้องก๊อฟเลยค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับก๊อฟเช่นเคยนะครับ กับช่วงโต๊ะข่าว ซี ทรี ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงโรงเรียนแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ได้รับการยอมรับจาก Apple กันครับ แล้วก็มีเรื่องฟีเจอร์ใหม่จาก Facebook แล้วก็เรื่องรถยนต์ไร้คนขับที่จะเปิดให้บริการแล้วที่ปักกิ่งครับผม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกข่าวนี้กันเลยนะครับ ก็เป็นโอกาสดีของก๊อฟมากๆ ที่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมโรงเรียนเขากับโรงเรียนสาธิตสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นั่นเองครับ ซึ่งเขาเป็นโรงเรียนแห่งเดียวในประเทศไทยที่ได้รับรางวัล Apple Distinguished School หรือสถานศึกษาที่โดดเด่นของ Apple นั่นเองครับ นับว่าเป็นโรงเรียนรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองอย่างมากเลยล่ะครับ เพราะว่าเขาเปิดมาแค่ สี่ ปีนะครับ แต่วิสัยทัศน์เขาค่อนข้างไปไกลมาก เขามีแนวคิดที่ว่าเทคโนโลยีจะไม่ได้อยู่แค่ในห้องคอมพิวเตอร์อีกต่อไป แต่ทุกพื้นที่คือเทคโนโลยีนั่นเองครับ โดยที่เขาจะให้ทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนของเขาอะนะครับ มี iPad กันคนละหนึ่งเครื่องไปเลย เอาไว้เชื่อมโยงการเรียนรู้ทั้งหมดไว้ด้วยกันผ่าน iTunes U นะครับ แล้วก็แอปต่างๆอีกมากมายด้วยตามแต่ความต้องการของวิชาต่างๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือวิชาดนตรี เขาก็มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาผสมเข้ามาใช้งานได้อย่างลงตัวมากๆเลยล่ะครับ อย่างวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับเขาก็จะมีอ่ะมีการก่อนผ่าหัวใจใช่ไหม ปกติเราก็จะผ่ากันที่หัวใจเลย แต่ที่นี่ครับ เขาจะให้นักเรียนได้จำลองการผ่าหัวใจใน iPad ก่อน ได้รู้ว่าอะไรเป็นยังไง ถ้าผ่าผิดพลาดจะเป็นอะไรยังไง เสร็จปั๊บ ค่อยไปผ่ากับของจริง เพื่อลดความผิดพลาด แล้วก็สร้างความคุ้นชินกับสิ่งที่กำลังจะทำนั่นเองครับ แล้วก็อย่างวิชาดนตรีใช่ไหมครับ เขาก็จะอ่าปกติให้เล่นดนตรีกันไป อ่ะ เล่นเป็นไม่เป็นไม่รู้แหละ อ่ะ ถ้าใครเล่นเป็นหน่อยก็จะมีโอกาสได้โชว์ทักษะมากหน่อยใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นไม่เป็นล่ะทำยังไง แต่ในวิชานี้ครับ ทุกคนจะมีโอกาสได้สร้างสรรค์ผลงานของตัวเองเลยล่ะครับ ก็คือเขาจะใช้การเรียนรู้ผ่าน iPad หรือ GarageBand นะครับ ไม่ว่าใครก็สามารถสร้างดนตรีได้ โดยที่อาจจะไม่ต้องมีความรู้เรื่องตัวโน้ตอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่แน่นอนว่าถ้าใครมีความรู้เรื่องตัวโน้ตหรือเรื่องดนตรี มันก็จะเป็นแต้มต่อ หรือมันก็จะได้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันแต่อย่างน้อยครับ ทุกคนจะสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของดนตรีได้มากขึ้นนั่นเองครับผม โอ้โห อันนี้ก็เป็นหลักๆสองวิชาที่เราได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมมานะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็สำหรับพ่อแม่คนไหนที่กังวลว่า เอ๊ะ พอทุกอย่างอยู่ใน iPad แบบนี้แล้วอ่ะ เราจะสามารถรู้ความเคลื่อนไหวของการเรียนลูกได้ไหม จะติดตามการเรียนของลูกได้อย่างไร ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าคลายกังวล เพราะว่าเขาจะมีการอบรมให้ใช้งานได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักเรียนผู้ปกครอง หรือแม้กระทั่งคุณครูที่เขาก็ต้องมีการอบรมล่วงหน้า เป็นครึ่งปีหรือว่าเป็นหนึ่งปีนะครับผม เพื่อที่สุดท้ายแล้วทุกฝ่ายจะได้เชื่อมโยงไร้รอยต่อกันอย่างแท้จริงเพื่อให้เกิดบุคลากรคุณภาพที่เหมาะสมกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับผม แหม ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับ อย่างที่บอกไป เพราะว่าทั่วโลกเนี่ยนะครับ ก็มีสถานศึกษาเพียงแค่ ห้าร้อยสามสิบห้า แห่งเท่านั้น ที่ได้รับเชิญเข้าโครงการนี้ของ Apple ครับ แล้วก็ยังมีอีกที่หนึ่งในไทยนะครับ อันนี้เป็นระดับมหาวิทยาลัยนั่นก็คือ มหาวิทยาลัยหอการค้านั่นเอง อันนี้ก็ได้รับเชิญเข้า เอ ดี เอส ของ Apple หรือสถานศึกษาที่โดดเด่นของ Apple เช่นกันครับผมมาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะครับ ล่าสุด Facebook เขาได้เปิดตัวบริการใหม่ที่กำลังอยู่ในสถานะการทดสอบนั่นก็คือชื่อบริการว่า Campus นั่นเองครับ เพื่อให้ผู้ใช้งาน Facebook ที่กำลังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยได้ใช้ติดต่อกันโดยเฉพาะเลยล่ะครับสำหรับกลุ่มผู้เรียน <laughs> พอพูดแบบนี้เราก็จะนึกถึงกลุ่ม Facebook ของเราที่สร้างขึ้นมาประจำรุ่น ในห้องเรียนในชั้นเรียนหรือแม้กระทั่งในกลุ่มของมหาวิทยาลัยของเราใช่ไหมครับอ่ะก็อาจจะคล้ายๆกันแต่ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับเพราะว่าบริการใหม่นี้มันจะเป็นมี News Feed โดยเฉพาะเลยนะครับแยกสำหรับผู้ที่เรียนในมหาวิทยาลัยเดียวกันเลยเอาไว้ติดตามหรือเข้าร่วมอีเวนต์ต่างๆในมหาวิทยาลัยได้อย่างง่ายดายรวมถึงมีฟีเจอร์นี้ด้วยครับนั่นก็คือฟีเจอร์ Campus Directory ไว้ค้นหาเพื่อนหรือผู้เรียนคนอื่นๆในมหาวิทยาลัยได้อย่าง Simple ง่ายมากๆรวมถึงการสร้างโปรไฟล์แยกออกจาก Facebook หลักอีกด้วยล่ะครับแต่ทั้งนี้หากบอกว่านี่เป็นบริการรูปแบบใหม่ของ Facebook ก็อาจจะไม่ถูกซะทีเดียวเพราะว่าเริ่มแรกที่เขาเปิดให้บริการ Facebook ใช่ไหมครับตอนแรกเลยนะเขาก็เป็นการสร้างจำกัดกลุ่มสำหรับผู้ใช้ในมหาวิทยาลัยอยู่แล้วถูกไหมถ้าเราจะจำกันได้พี่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเขาก็เปิดใช้กันใน Harvard เองอ่ะแต่ทีนี้พอมันเริ่มดังขึ้นดังขึ้นทั่วโลกตอนนี้ทุกคนเลยเข้าถึงได้แต่ตอนนี้ครับเขาก็กลับมามีฟีเจอร์สำหรับคนที่ใช้เรียนในมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอ้ยก็น่าสนใจอยู่นะครับผมโดยที่ตอนนี้เดี๋ยว Facebook Campus จะเริ่มทดสอบให้บริการกับ สามสิบ มหาวิทยาลัยในอเมริกาก่อนนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะต้องยืนยันตัวตนด้วยอีเมลของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในกลุ่ม สามสิบ มหาวิทยาลัยแรกเนี่ยไม่มีมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสถานที่ต้นกำเนิดของ Facebook อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้ยังไงนะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ มาปิดท้ายกันที่ข่าวนี้กันบ้างสำหรับบริการ Apollo Go หรือบริการรถแท็กซี่ไร้คนขับจากไปตู้ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะเห็นมาแล้วว่าเขามีเปิดให้บริการแล้วที่เมืองฉางซาและก็ฉางโจวประเทศจีน แต่ตอนนี้ครับเขาได้มีการทดสอบมาแล้วในกรุงปักกิ่งมากกว่า ห้าแสน กิโลเมตรนะครับในช่วง แปด เดือนที่ผ่านมา เขาก็เลยกำลังจะเปิดให้บริการกับประชาชนจริงๆแล้วในกรุงปักกิ่งประเทศจีนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าได้รับการอนุมัติจากภาครัฐเป็นที่เรียบร้อย โดยที่บริการ Apollo Go นี้นะครับจะครอบคลุมเส้นทางถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรทั่วกรุงปักกิ่งมีจุดขึ้นลงอยู่จำนวน หนึ่งร้อย แห่งเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องเน้นไปที่ที่พักอาศัยแล้วก็ย่านธุรกิจก่อน และในช่วงแรกก็จะมีรถมาคอยให้บริการมากถึง สี่สิบ คันเลยล่ะครับ แต่ทั้งนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรถยนต์ไร้คนขับใช่ไหมที่มันสามารถขับรถได้ด้วยตัวเอง แต่ก็ต้องบอกกันนะครับว่าเขายังจะต้องมีคนที่เป็นคนจริงๆคอยมานั่งกำกับอยู่หลังพวงมาลัยอยู่ดี เนื่องจากยังติดข้อบังคับทางกฎหมายนั่นเองนะครับซึ่งคิดอีกแง่หนึ่งก็อาจจะดีเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังกล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้านั่งรถที่ไม่มีคนขับเลย ก็อาจจะได้อุ่นใจมากขึ้นนั่นเองครับว่าถ้าระบบขัดข้องขึ้นมา ฉันจะทำอย่างไร อย่างน้อยก็ยังมีคนขับมาคอยสแตนบายขับอยู่เพื่อรองรับอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้อ่ะอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าตอนใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไงจะมีปัญหาไหมนะครับผม แล้วก็ส่วนในแง่ราคาค่าใช้บริการหรือว่าเวลาที่เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนอย่างแน่ชัด ว่าจะเริ่มวันไหนอะไรยังไง เดี๋ยวส่วนนี้จะต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการจาก Apollo อีกทีหนึ่งนะครับ เตรียมติดตามกันได้เลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ The Futurist Podcast ของเราในวันนี้ อี พี ที่สิบ ก็ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามกันมาถึง อี พี นี้นะครับ และใครที่อยากให้กำลังใจอยากซักถามข้อสงสัยอะไรต่างๆนะครับ ติดตามได้เลยที่เพจ ceemeagain หรือกลุ่ม ซีมีอเกน Community ของเรา และมาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และคุณสามารถกลับมาติดตามฟัง podcast ดีๆที่ช่วยพยากรณ์อนาคต รู้ทันการเปลี่ยนแปลงปัจจุบันแบบ The Futurist ให้ทะยานสู่โลกอนาคตได้อย่างก้าวหน้าและมั่นคงนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ